ห่วงใยและก็เป็นกำลังใจให้น้องก้อยชาลินี นางเอกสาวหมอลำ คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพ่อแม่พี่น้อง นั่นแหละค่ะ จากที่ข่าวน้องได้หายไปเนาะ ได้หายไปจากวงเมื่อ 2-3 วันก่อนที่ผ่านมา แล้วทำให้ทุกคนน่ะเป็นห่วงน้อง ตามหาน้อง แล้วก็เกิดแฟนคลับวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาว่าน้องลงบ่ น้องเครียดบ่ น้องเกิดอิหยังขึ้น น้องมีปัญหาอิหยังบ่ น้องคือหายไป น้องคือบ่ขึ้นลำ น้องคือบ่ขึ้นแสดงจั่งซี้แหมค่ะ นั่นล่ะค่ะ แล้วล่าสุดมื้อวานนี้น้องก้อยได้ออกมาโพสต์ในเพจส่วนตัวก้อยชาลินีล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถึงความห่วงใย ถึงความเป็นห่วงของแฟนคลับเนาะค่ะเนาะ น้องก้อยบอกว่าอย่างนี้ หนูขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและหวังดีกับหนูมาโดยตลอด หนูต้องขอโทษทุกท่านด้วยที่ทำให้เป็นห่วง ตอนนี้หนูใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเพื่อดูแลสุขภาพของตนเอง หนูต้องขอบคุณผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างมาก ที่ให้โอกาสหนูได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กร และดูแลหนูมาโดยตลอด ส่วนประเด็นเรื่องการลงจากคณะสาวน้อย หนูได้แสดงเจตนารมณ์กับผู้บริหารวงแล้วในเบื้องต้น หากมีรายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้ง ท้ายนี้หนูขอขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับที่รักหนูที่เอ็นดูหนูและก็ซัพพอร์ตหนูมาโดยตลอด ขอบคุณพลังบวกจากเพื่อนศิลปินและแฟนคลับหมอลำหลายๆคณะทุกท่านที่มอบให้หนู ขอบคุณจากหัวใจ ก้อยชาลินีค่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ ก็คือเรื่องการลง ก็มีข่าววงในแว่วๆมาแล้วแหละ ว่าน้องก้อยอะลง 99% อะ สาวกุ๊กก็ให้ว่าจั่งซี้นะ เพราะว่าทางบอสโจก็ยังไม่ออกมาพูดเนาะ ยังไม่ออกมาชี้แจงเรื่องน้องก้อยจะลงหรืออะไรต่างๆ หรือว่าน้องก้อยจะไปทำอะไรนะ นั่นแหละค่ะ บอสโจเพิ่นก็เลยบอกว่ารอฟังจากปากเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ รอฟังจากน้องก้อยที่จะออกมาไลฟ์สดให้แฟนคลับทุกคนได้รอฟังคำตอบจากปากเพิ่นคักๆ แต่ว่าเพิ่นก็ได้คุยกันแล้วแหม น้องได้คุยกับบอสโจแล้ว กับหัวหน้าวงแล้วว่าเอายังไง จะเอายังไง จะไปยังไงต่อ แต่เราก็ส่งกำลังใจให้น้องแหละ น้องจะตัดสินใจเราก็ส่งกำลังใจให้น้องก้อย น้องก็คงมีเหตุผลหรือว่ามีอะไรส่วนตัวของน้องเนาะ ก็ไม่อยากให้เกิดดราม่าต่างๆนานาที่คนเอามาพูดต่อ เอามาพูดในเรื่องไม่ดีอ่ะ ขออย่าให้แบบว่าคิดลบกับน้องเลย ขอให้แบบว่าคิดในทางที่ดี คิดในทางบวกจั่งซี้แหมค่ะพ่อพี่น้อง อยากให้ส่งกำลังใจให้เพิ่นดีกว่า เพราะว่าทุกคนเขาก็ย่อมมีเหตุผลของเขา ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็ต้องมีเหตุผล นั่นแหละค่ะ บางคนน่ะ เขาอยู่ หรือว่าเขาโดนอะไรมา เขาก็ออกมาพูดไม่ได้ หรือว่าเขาเจออะไรมา เขาก็ไม่อยากพูดเนาะ ไม่อยากพูดให้แบบว่าเสียกำลังใจ เสียกำลังใจจากแฟนคลับจั่งซี้แหมค่ะพ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดก่อสร้างอยู่แถวนี้ พอดีสาวกุ๊ก เมื่อคืนสาวกุ๊กมาเบิ่งคอนเสิร์ตน้อง น้องยูกินั่นล่ะค่ะ ไปละค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละ สาวกุ๊กเขมราฐก็มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้ล่ะค่ะ เรื่องน้องก้อยชาลินีค่ะ ส่งกำลังใจให้น้องก้อยชาลินีด้วยนะคะ ถึงว่าน้องสิไปอยู่ไส สิไปอยู่คณะใดวงใด กะแฟนคลับกะส่งกำลังใจให้น้องคือเก่า แล้วเราทุกคน แฟนคลับทุกคน FC ทุกคนก็ส่งกำลังใจแรงใจให้น้องสู้ต่อไป แล้วก็จะติดตามผลงานน้องก้อยตลอดไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆ ค่ะ